สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะพากันมาทำอาหารเย็นให้ทุกคนชมเหมือนเดิมค่ะเอาน้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อน ทุจ้าสวยๆเอา
สวัสดีค่ะ
ยกมือขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
ทำไมเรียน
ทำไม่จุแล้วแต่วันนี้เราจะพากันมาทำไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ
ไก่มือ
โอ้ยสวัสดีสวยๆหน่อยค่ะพูดยากมากเลยค่ะเฮ้ยนี่ค่ะกิ๊บก็ได้ไอ้นี่มาค่ะหมูค่ะอันนี้เป็นกระดูกหมูค่ะเขาขายกิโลละหกยูโรค่ะเนี่ยแล้วก็อันนี้จะเป็นคอหมูค่ะคอหมูกิโลละแปดยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะแถวบ้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะใส่หม้อเลยค่ะ เออบิเดียเข้าไปแล้วล่ะค่ะ ไม่สวัสดีเลยค่ะขี้โกงแล้วค่ะตอนนี้ นี่ใส่หม้อก่อนเลยค่ะ หัวไชเท้าแล้วก็เห็ดหอมค่ะเห็ดหอมกิ๊บก็แช่น้ำออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บเอาผ้าเหลืองบางห่อสมุนไพรก่อนค่ะ <laughs> เอามาอีกแล้วเอาสวัสดีค่ะหรือยังช่วยๆหน่อยลูกเร็วๆนี่ค่ะก็มีไอ้นี่ค่ะ ไอ้ ก้านผักชีค่ะได้มาจากจากตลาดนัดค่ะแล้วก็พวกข่าโป๊ยกั๊กนี่แหละค่ะอบเชยค่ะกระเทียมค่ะ นี่เราใส่ผ้าเหลืองบางเลยค่ะนี่แล้วก็พริกไทยค่ะ บิเดียอยากกินไหม อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูไหม นี่ กิ๊บจะเอาใส่นี่เลยค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะลูกชิ้นหมูค่ะอันนี้ได้มาจากร้านขายของเอเชียค่ะอันนี้ถั่วงอกที่ตลาดนะเขาขายกิโลละแปดสิบบาทค่ะกิ๊บซื้อมาประมาณสามขีดสี่ขีดนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นเส้นเล็กเส้นจันทร์ค่ะเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะค่อย เอามาลวกค่ะเนาะเดี๋ยวถ้างั้นมันจะ ไอ้แข็งเกินไปค่ะ เอานี่ใส่เลยป้าปาใกล้ค่ะ นี่ค่ะก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็มีน้ำตาลกรวดค่ะ นี่เป็นเกลือค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวค่อยปรุงอีกรอบนึงค่ะเนาะ นี่เป็นซีอิ๊วดำค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวโน่นละค่ะกิ๊บจะตุ๋นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งโน่นละค่ะถึงจะมาเปิดดูอีกทีนึงค่ะเนาะ เอาน้ำเยอะๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ค่ะเราเปิดไฟไว้ก่อนเลย ฝาหม้อเอาฝาหม้อ นี่ค่ะแล้วก็ปิดก่อนค่ะเดี๋ยวนี่ไม่ลงเลย นี่ค่ะเดี๋ยวปิดเอาไว้ก่อนค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะผ่านไปสิบห้านาทีแล้วค่ะฟองขึ้นเต็มเลยค่ะเดี๋ยวตักออกก่อนค่ะกิ๊บเพิ่มน้ำเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าน้ำมันไอ มันน้อยไปค่ะ เราจะไม่มีน้ำซดค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาช้อนออกเรื่อยๆค่ะเนาะฟอง นี่ค่ะโอ้เดี๋ยวตุ๋นไปอีกโน่นแหละค่ะเป็นชั่วโมงกว่าโน่นแหละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ หอมมากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของเราน้ำซุปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะเดี๋ยวตักอันนี้ออกก่อนค่ะ สมุนไพรออกก่อน นี่ค่ะ อันนี้กิ๊บก็ใส่ลูกชิ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เปื่อยดีมากเลยค่ะเนาะ ประมาณอีกเอ่อสิบห้านาทีนี่แหละค่ะกิ๊บก็เอาลูกชิ้นใส่เข้าไปค่ะ อ่าอันนี้ก็ ลวกเสร็จแล้วค่ะนี่ เส้นเล็กของใครของบิเดียค่ะแล้วก็มีแคบหมูค่ะแล้วก็ข้าวเกรียบค่ะแล้วก็ผักสลัดค่ะกินกับค่ะเนาะเอาบิเดียเอามาตักน้ำเสิร์ฟก่อน อันนี้ของใครอันนี้ของแม่จ้ะเดี๋ยว เพราะว่าโรเบิร์ตบอกว่าไม่เอาเอ ไม่เอากระดูกค่ะ ให้กิ๊บก่อนค่ะ หมูเปื่อยดีมากค่ะ
Cat.
กระดูกเอาให้แม่เลยค่ะเนี่ย <laughs> บิเดียเอาลูกชิ้นหรือเปล่า เอากระดูกมาเลย เอออันนี้วางไว้ก่อนโอ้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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยจอมกวนจังเลยอ่ะของบิเดียลูกชิ้นหรือเปล่า โอ้ นี่ค่ะของน้องบิเดียเอาลูกชิ้นกี่ลูกคะ
Why
ให้บิเดียไปเลยค่ะห้าลูกเหมือนกันเลย แล้วก็หมูด้วยใช่ไหมคะ หมูอร่อยมากค่ะเปื่อยดีมากเลย นี่เอาของบิเดียเสร็จแล้ว เอ่ออันนี้ของป๊าป๊าโรเบิร์ตจ้ะทีนี้ โรเบิร์ตกลมเฮีย โชว์เอาหัวไชเท้าให้ด้วยค่ะ
Ah.
นี่ของป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่เอากระดูก <laughs> De bone je kan ook voor video op mij geven no? Ja. หาเนื้อให้โรเบิร์ตก่อนจ้ะ นี่เนื้อเอาเอาลูกชิ้นให้สองลูกค่ะ น้ำเยอะๆโอ้โหน้ำขนาดเพิ่มน้ำเข้าไปค่ะหม้อเล็ก ต้องเอาใบใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่เป็นเนื้อตุ๋นนี่โรเบิร์ตถูกใจแน่นอนค่ะเนี่ย เอาให้ชิ้นใหญ่ๆเลย อะไรบิเดีย เอาทำไมมีแต่กระดูก
It's a pink slate in the brow.
ยะ
Yeah.
อุ้ยอ่ะพอแล้วโอ้ยปวดแขนค่ะ
For me.
เอาปิดไว้ก่อน
For me.
ป๊าป๊าเอ็มใกล้กัน นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยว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  อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ ใบหอมเป็นอะไรไม่รู้ค่ะล้างแล้วเป็นเหนียวเหนียวค่ะเนี่ย แป๊กกระเลิกเดชบิเดียวหอมไหม บิเดียวเอานิดเดียวค่ะ นี่ของโรเบิร์ตจะลูกชิ้นบอกว่าเอานิดเดียว
Is
So
for me?
for you?
This for me?
Yes, for you. อันนี้ผมใครผมบีเดียหรือผมมามา
ผมบิเดีย
อ่าแล้วก็บีเดียกระเทียมเจียวไหม
ไม่ต้อง
เอาเอาอยากเอานิดนึงเนาะ
อยากเอา เอาอยู่ตรงนี้
เอาอยู่ <laughs> อันนี้ของพ่อป่า
อันนี้คือของบิเดียไหม
อันนี้ เออเดี๋ยว
อันนี้คือของน้องบิเดียไหม
พ่อป่าใกล้กันเลยสิ อันนี้เป็นพริกไทยค่ะนี่ นิดนึงอันนี้ของโรเบิร์ต พริกไทยนิดนึงอันนี้ของบีเดียนิดนึงไหม
อันนี้บิเดีย นิด
เอานิดเดียวโอเค เสร็จแล้วค่ะไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันอ่านตาโฟ มาค่ะทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะวันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเลยค่ะ
Dit is voor mij.
เออบีเดียชอบอ่ะเปล่า
Four.
ชอบค่ะ Smakelijk eten ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสวัสดีคุณลุงคุณป้า
Smakelijk eten.
เอฟ ซี ก่อนทำยังไงคะมันร้อน
Dat moet ik op.
เออไหนป๊าป๊าสวัสดีแล้วบีเดียสวัสดีหรือยัง
มาม่ามาม่าเป่าเลย
อ่ะเปา
Lydia, zeg even wat.
สวัสดีค่
Sawadee.
สวัสดีค่ะ
ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
Goed zo.
นาง
ก๋วยเตี๋ยว ด้วยกันค่ะ เอ้ยยาวไปค่ะพูดไม่ได้ <laughs> อ่ะ ตัดก่อนป้าป๋าว่า is made fun พี่เดียโอ้เฮีย ให้ป๊าป๊า ตัด
Even de bal snijden.
เออตัดลูกชิ้นก่อนค่ะเนี่ย
Ja.
ใหญ่ไป อันนี้หมูป้าป๋าอย่ากันเราเดี๋ยวไม่พี่เดียนะ
Ja.
Die eh varken heel lekker.
Wat met de bon?
Ja, de bon voor voor ons.
Voor de...
Ja.
Zo, is dat handig?
Kijk, is zo heel makkelijk, is kat. You, if you look.
Oh, dan hou ik de bon.
Nee. Nee, ik bedoel, uh, ja, laat maar. ฝรั่ง กินไม่เป็น
Ik heb hier nog een.
<laughs> มีกระดูก โอ้
Hoi.
ย อ่ะเดี๋ยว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  อันนี้เป็นลูกชิ้นของบีเดียมันร้อนอยู่ลูก
Wij zijn verwend zonder bon.
มาม่าเป่าเลยลูกชิ้น
อืม เป่าเลยเหรอบีเดียไม่เป่าเองเลยลูก
มาม่ามันมาม่าขอกินอันนี้
อ่ะหนูเป่าให้มาม่าก่อนเป่าก่อน เอาป้าป่าบราสเห็นไหม
No.
ทำไมอ่ะป้าป่าช่วยอยู่ อุ้ย ร้อนค่ะทีนี้ ใส่พริกก่อนบีเดียใส่พริกเอาเปล่า
Heet, hè? Heet? Niet heet?
ใส่พริกผงก่อนค่ะอุ้ยน้ำลายไหล <laughs> หิวค่ะหิว อืม น้ำปลานิดนึงใส่ไหม <laughs> นิดเดียวพอแล้วค่ะ
Spaghetti, Bidia.
ก็มะนาวใส่ไหม ใส่ค่ะ นิดนึงพอแล้วน้อย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเอาสปาเกตตีกว่า
ป๊า ป๊าป๊าเอาสปาเกตตีดีกว่า
Mm.
เล็กเออ
Where's my here spaghetti?
อร่อยไหมป้าป่า
มาม่าขอเอาส้ม
เอาส้มนี่ไงส้มหนู
Roy, Roy, แซ่บ
อันนี้ส้มส้มตัวใหญ่ไหม
Mm.
ส้มตัวใหญ่ส้มส้มอันใหญ่ไหม
ส้ม
ส้มไม่ตัวใหญ่หรอกลูก <laughs>
ส้มเดียวไหม
ไอยอันนี้ส้อมอันนี้ส้อมบิเดียอันนี้ของมาม่าเปลี่ยนกันได้ไหมอันนี้มันเล็กกว่านะอันนี้ใหญ่
อืม
นะขอบคุณค่ะอู้น่ารักจังเลย <laughs> โอ้ยมีแคบหมูด้วย ค่ะแล้วก็ไอ้ข้าวเกรียบ
Ik zoek, ik zoek,
เออ
ik zoek rettich. Waar is rettich?
โอ้ heb ik niet
Maar, waar is mijn rettich?
ก็มา โอ้ ย
Oh, ik wil rettich.
หาหัวไชเท้าไม่เจอค่ะทีนี้โอ้ยากเนาะ
Heel lekker.
อือหือ Go for jou deze.
Lekker. อร่อย Wil je อร่อย Heel veel worst. Gehaktbal.
โจเอาไปเลย
Mhm. Aha.
ให้ไปเลยจะเต็มถ้วยเลย
Aha.
หัวไชเท้าใหญ่ๆอืมของมีเดียก็มีนะหัว
Heel goed.
ไชเท้าเนี่ยเอากินเลยค่ะโอ้กิฟเอารูปเอเอคั่วคั่วคั่วตับหมูค่ะไปให้ที่ร้านขายเนื้อเขาดูค่ะกิฟบอกว่าอยากซื้ออันนี้ขอซื้อได้ไหมเขาบอกว่าโอ้อันนี้เป็นตับหมูเหรอเขาบอกไม่ใช่ตับค่ะเป็นคั่วตับคั่วเอ็นตับหมูค่ะที่เรามาต้มทำไอไอหมูตุ๋นเนี่ยค่ะอร่อยเนาะเขาบอกว่าโอ้อันนี้เขาไม่มีขายค่ะไอเขาไม่อนุญาตให้ขายเขาบอกเพราะว่าเขากลัวแบบพวกแบคทีเรียค่ะที่อยู่ในเครื่องในสัตว์อะไรเงี้ยพวกตับพวกอะไรไม่มีขายค่ะในร้านขายเนื้อเนาะ
Heel goed.
<laughs> เก็บเอารูปไปให้เขาดู <laughs> เขาบอกว่าไม่มีขาย Ik heb de foto voor die slager laten zien voor ik weet het niet uh, ik heb je verteld คั่วตับหมูไอ้
Oh ja.
van de liver ik weet het niet
Oh, dat, ja.
ที่บอกให้โรเบิร์ตดูเหมือนกันจ้ะ
Mhm.
Mag niet eh, verkopen นะ Bang voor bacteria
Mhm.
เขากลัวแบบซื้อไปแล้วแบบผู้บริโภคกินแล้วเป็นอันตรายค่ะอาจจะมีแบคทีเรียเยอะอะไรเงี้ยในเครื่องในสัตว์อย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ขายค่ะไม่อนุญาตให้ขายเขาบอก <laughs> ไม่ได้กินเลยอาจจะซื้อมาต้มแซ่บๆเนี่ยก็เลยได้ไอ้คอหมูมาค่ะอร่อยเหมือนกันอืมอย่างแซ่บเลยบิเลียอร่อยไหมลูกอายกนิ้วให้มาม่าหน่อยโอ้ยน่ารักจังเลย
เบียมีลูกชิ้น
อืมเอาผักไหมนี่ผักเล็กอืม
Oeh.
Kijk je ook gezegd,
Ja, gezond.
อืม
Ja?
อืมแคบหมูก็มีไหม
Voor jou.
พอเย้า <laughs> ให้ป๊าป๊าอืม
Dankjewel. Gezond. Proost. Tuk. Hapje.
อืม
Mmm.
ไปมักเป็นอะไรเม็ดกิบเนาะก๋วยเตี๋ยวไอ้ไก่เนาะ
Mhm.
ทำแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ให้โรเบิร์ตจ้ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบหมู แต่คอสันคอหมูนี่กินนะ มาเดเซเอเจโต๊ะเดเซ
Mhm.
ฮูนมเยเดเซ
มามาไปเดียกันเปียกินอันนี้ได้
ได้
ดับอาปีก็กินด้วย
อาบีก็กินด้วย
Maar bedoel je procureur?
โปโกเรือ
Pro procureur? <laughs> Moeilijk, hè? Moeilijk woord.
อืม
โปโกเรือนี่แหละค่ะ พูดยากมากเลย
Is ook lekker.
คอหมูเนี่ยค่ะคอเอาคอหมูย่างนี่ชอบมากเลยโรเบิร์ตกิ๊บก็เลยไปซื้อมาใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
Sap. Nom, nom, nom.
อร่อยมาก กระดูกนี่ยังอร่อยเลยบีเดียโบนจ้ะ Ik wil je proeven en vertellen met de beef. Hoe voel je dat?
Dat is prima.
Heb je al gegeten?
Ja, al veel. Bijna op.
Mm. Nee, beef. Eh, een varken.
Beef, procureur. Ja.
Varken นะ
Mhm.
Heel lekker zacht. โรเบิร์ตบอกว่าอร่อยจ้ะ หมู
Kan ook prima hoor.
อืม
Kip is ook goed, deze is ook goed. Lekker. Aroi.
De bone je kan ook maar geven, hè?
Hahaha.
เอากระดูกมาเลยค่ะ กระดูกบีเดียกินกระดูกไหม ไม่กินเหรอทำไมอะลูก เอาข้าวเกรียบด้วยไหมอ้าบีเดียกินเนื้อนี่เนื้อเดี๋ยวมาม่าเอาอันนี้ออกให้ นี่มันออกง่ายๆนิดเดียวค่ะ กระดูกนี่ป้าป่าไก่เฮ้ยมากกระดูกอมเอาเถอะเออดุน
Komt goed.
ยันเนี่ยอีกบดูไก่เฮ้ยซักนี่จะมันเปื่อยออกเลยเนี่ยบีเดียยังทำได้เลยเนาะบีเดียเดี๋ยวออกมานี่ก่อนเดี๋ยวมาออกง่ายๆเดียชอบกินหนังไก่ใช่ไหม <laughs> ชอบไหมหนังไก่ เอาอะไรหรอกมาทำให้ไหมอ่ะ มันร้อนไหมบีเดียกินซุปแล้วมันร้อนเนาะ ถอดเสื้อออกไหมอ่ะถอดออกมันร้อน แม่ยังร้อนเลยค่ะเนี่ย เอ้าถอดข้างนี้ออกด้วย
มาม่าก่อน
ร้อนถอดไม่ได้
มาม่าก็ใส่เสื้อ
อืมพอกินซุปแล้วมันร้อนลูก
Is Bidia warm?
เมนูหน้าหนาวนั่งดีๆนั่งดีๆเอาซดน้ำซดน้ำเร็วๆซดน้ำแม่ใส่ปิดคอเลย
Een beetje bier nog. Zo lekker.
โอ้ What is the beer?
Aroi.
What is that?
Leffe.
Oh, Leffe.
เลฟ
Waar komt die vandaan?
België.
โอ้เบลเบียร์เบลเยียมอร่อยค่ะของเบลเยียม
มามีขอ จับให้หน่อย ขอจับเอาดื่มน้ำให้บีเดียเอาอันนี้พูดเลย
Proost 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 ป้าป่าบิเดียบอก Proost โอ้มันจะหกชนแก้ว
Proost!
โรสหนูต้องระวังลูกหนูดูก่อนจับยังไงจับดี โอเคอ่ะซดเส้นก๋วยเตี๋ยวหน่อยเร็วๆเอาซดซดเส้นก๋วยเตี๋ยว แซ่บๆหน่อยเร็วๆ
Yum, yum, yum.
Yum, yum, yum.
อืม
Yum.
ไก่ฟ้าละเกินบอยอิสอบแล้ว ลูกชิ้นหมูหมดแล้วค่ะ กินแต่ลูกชิ้น
Dankjewel.
Mama ook kopen? Ja?
Maar ook soep eten, niet alleen de varkensbal, hè? Heel veel.
ป๊าป๊าบอกให้กินเส้นด้วยไม่ใช่กินแต่ลูกชิ้น โอ้
Vind je lekker?
Heel lekker
Ook andere dingen eten, Lydia.
อร่อยมาก
Hm?
So yummy, mommy.
So yummy อ่ะอร่อยมากเลยลูก
Hm. Lydia ook even proeven, deze? Rekkie?
Mm.
Hier.
Mama, ja, wij.
เราว่า
Papa maakt lawaai.
ป๊าป๊าทำเสียงดัง
Mm, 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 mm.
Heel lekker. Heel zoet.
อืมอืมอืม
Doe maar.
อื
Heel lekker.
ม
Mondje open. Tjoeke, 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 tjoek. Komt-ie, de trein.
อืม
Tjoeke, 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 tjoek.
ดู ดูดู เห็ด หอม
Tjoeke, tjoeke, tjoek. Pep, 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 pep. Hij wil naar binnen.
ขอเอากระดาษ
ป้าป่าป้าป่านี่ตุนเซวิลนิดไม่กินค่ะไม่กิน เห็ด
Zo lekker, Lydia.
อันนี้เห็ดหอมเอาไหม รู้จักเห็ดหอมไหม ดูดูดู เห็ดหอมพูดสิ ชอบเปล่า
Wat is dat? De lever? Het haan, het haan, het haan.
เห็ดหอม รู้ไหมบัตเติ้ลสตู
Nee, maar ook joh.
โรเบิร์ตบอกว่าตับเหรอ <laughs> มักนี่แต่โก้เปิดนะ ตับไม่ขายจ้ะ
Giftig.
ไส้ก็ไม่มีค่ะพวกไส้หมูพวกเครื่องในไม่มีเหรอ
Ook een beetje,
มีแต่หมูสามชั้นเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ook een beetje noedels eten, Lydia.
เนื้อ กระดูกอย่างเงี้ยค่ะมีขาย
Papa, kijk, ligt hier.
Kan hem zien. Ja, buiten. Mooi. Heel mooi. Lydia.
ป้าป๋าก๋วยเตี๋ยวไก่ Kip ก๋วยเตี๋ยว kip met ก๋วยเตี๋ยว varken welke is lekkerder
Huh. Ik denk kip.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่า ก๋วยเตี๋ยว
Ik ben gek van kip.
โรเบิร์ตบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยกว่าค่ะไม่หรอกเนเธอร์แลนด์กินแต่ไก่
Denk. Ja.
Nederlandse mensen eten alleen maar kip. Veel, te veel.
Nee. Ik eet uh, veel kip misschien. Maar valt mij hoor.
อู้ กินแต่ไก่ค่ะอกไก่เงี้ย
Ja.
ไม่ค่อยกินหมูกัน อืม บิเดียก็ปิดเรียนค่ะ อืมบิเดีย heb vakantie hè heb jij toch
Waar ga je naartoe, Bidia, op vakantie?
Ja.
มีเออปิดไอ้โรงเรียนค่ะ ช่วงฤดูใบไม้เออร่วงเนี่ยค่ะ หนึ่งอาทิตย์ค่ะ ปิดหนึ่งอาทิตย์ บิเดียจะไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวที่ไหน
หนูอยากไปไหน
อยากไปที่
ที่ไหนอะ
ที่ไหน
อยากไปที่ไหน หนูอยากไปไหนบอกมามา จะพาไป
อยากไปที่
หืมอยากไปเล่นที่ไหน
เล่นที่ไหน
หนูนะอยากไปเล่นที่ไหนบอก บอกมามา
เล่นที่ที่เกาฝ่าย
หืม <laughs> ที่ Kruidvat <laughs>
<clears throat> Wat heb je?
Ik wil naar Kruidvat voor spelen vakantie.
Voor speelgoed? Hm.
อยากไปซื้อของเล่นนะคะ Kruidvat หนูไม่อยากไปบ้านบอลเหรอ ไปไหม
อยากไปบ้านบอล
อืม ชวนเพื่อนไปไหม ชวนใครไป
เอานาไปที่บาโลหยกแมงกะเท้า
Balorig.
ชวนนาบี
Kan je
ไป
goed onthouden, hè, balorig.
เออชวนนาบีไปโบรู้เหรอ เดี๋ยวปิดอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะเดือน เดือนนี้แหละค่ะ ตุลาเนาะ ตุลาพฤศจิกาหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ไปปิดอีกทีก็สามอาทิตย์ค่ะ ช่วงเออคริสต์มาสค่ะธันวาเนาะ Kerstdagen นะพี่เดียโอ้ Kerstdagen อืมแล้วก็เออโน่นแหละค่ะ คริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่โน่นแหละค่ะอืมสัปเอ้ยเอ้ย twee weken toch kerst เอ้ย vakantie
Ja, ik dacht twee weken, ja.
สองอาทิตย์จ้ะสองอาทิตย์ไม่ใช่สามอาทิตย์
Misschien. Uh...
สองอาทิตย์นี่แหละ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วบอกเอาอีกวะนี่ มาแล้วเร็ว
Laat papa zijn hand maar los. Huh?
ปล่อยมือป้าป๋าให้ป้าป๋ากินข้าวลูก
Ja.
กัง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 
Nou, is de buik al vol?
อืม
Met de gehaktbal? Hm?
กินลูกชิ้นอิ่มเดี๋ยว เดี๋ยวมาเต้นให้คุณลุงคุณป้าดู <laughs>
Chang, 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 chang. Chang, chang, chang.
ปล่อยมือป้าป๋าให้ป้าป๋ากินข้าวหน่อยป้าป๋า wil noedels van บิเดียเอ็นมา
Chang, chang, chang.
ให้ป้าป๋ากินเส้นได้ไหม
Ja. Papa is zijn hand kwijt. Chang, chang, chang.
ไปจับไปจับมือป้าป๋าป้าป๋าก็ กินข้าวมา
Oh, mijn vingers. Oh, de vingers van papa. Oh, oh. Wat doe je allemaal?
Bidia Tengtong? <laughs>
เป็นอะไร
Wat doe jij? Dansen?
ถ้าท้องอิ่มก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะกวนพ่อกับแม่ค่ะทีนี้
Bidia, nog een beetje,
<laughs> ยันนอนหลับ
beetje noedels eten.
อ๋อเอากับป๊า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 เดี๋ยวเลยป๊าป๊าก็มา เลติเซเอสโอมิหนูกินหมูไหมให้ป๊าป๊ากินหรือว่าหนูจะกิน นี่หมูอร่อยมาก
บิเดียเอาอันนี้
เอาเอาคุปุ๊
Bidia eet kroepoek.
อันนี้เป็นหมูนะเนื้อหมูมาเอาให้ กินแต่ข้าวเกรียบ กับลูกชิ้น อร่อยมากเลยหนูจะไปบ้านบอลกับนาบีเหรอเดี๋ยววันจันทร์หมอม้าพาไป
กับนาเจ็บปะปะปะต้องไป
ให้นาจิ๊บไปด้วยไหม
ไป
ไปด้วยกันใช่ไหมเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปค่ะ <laughs> ก็อยู่ในเมืองค่ะไม่ไกลเนาะบ้านบอลมีที่เดียวแหละค่ะ <laughs> ในเมือง
นาบีนายัก
มาม่าน่ารักไหม
นาจิ๊บทำตักเปียให้ ให้นาบี
นาจิ๊บทำถักเปียให้นาบีสวยไหม
สวย
แล้วมาม่าทำให้หนูสวยไหมลูก
ทำให้หนูสวย
สวยมากไหม
สวยมากเอสเมเขามีรองเท้าไฟอยู่ตรงนี้
เอสเมแล้วทีนี้เอสเมมีรองเท้าไฟหนูอยากได้ไหม
เหมือนเหมือนฮาโดวีก็มี
โอ้ฮาโดมีก็มีเหรอ
ขอไปซื้อ
ให้ป๊าป๊าซื้อให้บอกป๊าป๊าบอกป๊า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 
ต้อง ต้องไปซื้อที่ใช้หมามีไหม
เซมันเซมันไม่มีอุ้ยรู้จักร้านด้วยค่ะร้านขายเสื้อผ้า <laughs> ขายของเฮ้ยจำได้ด้วยนะพี่เดีย เซมันเหรอไม่มี มันไม่มีมันไม่มีเออ อะไรนะเบอร์ของที่บีเดียใส่ค่ะมันหมด ใส่บิวไอ้สคูลนันเมลิกเฮบัน
Ja, maar haar maat is allemaal uitverkocht.
หมดบีเดีย เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวก็มาอีกลูก
Ik denk deze schoenen komen weer in het voorjaar misschien.
อ้า
Zomer, voorjaar.
ป๊าบอกว่าปีหน้าเลยบีเดีย
Terug.
อย่า
Ja.
ช่วงไอ้ ต้นปีค่ะ <laughs> อ่าก็จะรอนาน แท้
Tot, tot maat dertig. Hey, heb je drinken, mama? Wat is dat, de toeter?
อย่า อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังลูก อันนี้เพิ่งจะล้างกันเนี่ย โอ้ยขวดน้ำล้างก็มาเล่นอีกแล้ว <laughs> เออ Papa, heb je genoeg noedels? Ik heb veel, hoor.
Ja, maar ik eet eerst van Bidia.
เอ๊ะมา อ้
Ze heeft niet meer?
อืม
Bidia vol?
Ik heb meer.
Mhm.
เหลืออีกอยู่แต่ลวกเอาไว้แล้ว
Ja, een beetje erbij. Wil jij nog wat vlees van uh, Bidia? Ik heb nog.
นี่เนี่ย พริกพริกป่นเผ็ดมากเลยค่ะเซลเซลแคบ
Hm?
บิเดียบิเดีย ถ้าอิ่มแล้วมาลาคุณลุงคุณป้าก่อนเร็วๆ even bye bye zeggen ก่อนเร็วๆแล้วค่อยมากินต่อ หนูจะกินอีกไหมมามา even bye bye zeggen ก่อนเร็วๆมาลาคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ก่อนค่ะ
Great, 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 great,
อืม นี่
great.
ป๊าป๊าเอาไปหมดแล้ว ดูดูป๊าป๊าเอาของหนูหมดแล้ว
ให้ป๊าป๊าไม่ต้องเอาสปาเกตตี
ไม่ให้ป๊าป๊าเอาสปาเกตตี้
Spaghetti!
ไม่ไม่ไม่
เอาเดี๋ยวป๊าป๊าก็มาคืนมาม่ามีตั้งเยอะเต็มเลย
Lekker! Yummy!
ให้ป๊าป๊าไม่ต้องเอา
Aroy, aroy!
ตีกันละ
No
Aroy!
No
High five.
ไอไฟให้ป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าใจดีไหม
Box.
ไม่ใจดี
ใจดี ป๊าป๊านิดอาร์เด็กใจเสียไอ้ป๊าป๊าใจดีหรอ
Wil je een nieuwe?
ให้ Yes.
ป๊าป๊าไม่ใจดีแล้วค่ะเอาก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
Kroephoekje.
ไปเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้า
<laughs>
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Grapje.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
Mm.
ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ เอาไหว้สวยๆก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งจูบสวยๆคุโซ
Oh, heel goed.
อ่า
Wauw, heel goed.
เอากินต่อได้ค่ะทีนี้เอ๊ะ
Lekker hè, kroephoek.
อย่าเฮียเลย